สิบสองนาฬิกา รัฐมนตรีแรงงานเผดิมชัยสะสมทรัพย์ ชี้แจงต่อสภา ระบุนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาท ภาคเอกชนรู้ล่วงหน้า ไม่อยากให้มากล่าวโทษกับรัฐบาลฝ่ายเดียว แนะให้ปรับตัว และให้เลิกกดค่าแรงลูกจ้าง เพื่อหวังกำไรอย่างเดียว สิบสองนาฬิกาห้านาที รองประธานาธิบดีโจไบเดน ประชุมกับผู้สนับสนุนและต่อต้านการควบคุมอาวุธปืนที่ทำเนียบขาวเมื่อวานเพื่อกำหนดนโยบายควบคุมอาวุธปืนให้เสร็จทันสิ้นเดือนนี้ ตามคำสั่งของประธานาธิบดีบารักโอบามา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรยืนยัน ได้รับแจ้งจากกระทรวงการต่างประเทศ ว่ารัฐบาลกัมพูชาได้อภัยโทษนายวีระสมความคิด และนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ โดยนางสาวราตรีได้รับการปล่อยตัว ส่วนนายวีระจะได้ลดโทษ หก เดือน สิบสี่นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว สั่งแก้ทะเบียนประวัตินายสังเวียนขุนเจริญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เกิดวันที่ สามสิบ กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสาม และเจ้าตัวได้ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้ว สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที กองบัญชาการตำรวจนครบาล จัดพิธีส่งพนักงานสอบสวนในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล เก้า นาย เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยผู้บังคับบัญชาให้โอวาท ขอให้ปฏิบัติหน้าที่สมเกียรติคุณตำรวจ